จะต้องอยู่กับตาแมวนะอ่ะอ่ะอ่ะอย่าดื้อนะลูกเด้ออย่าดื้อเด้ออ่า นี่ โอ้ เดี๋ยวยายจะไป เดี๋ยวยายจะไปถ่ายหน้าบ้านที่ที่น้องมาอยู่หน่อยนะคะ ไปถ่ายหน้าบ้านที่ที่น้องมาอยู่ก่อนเด้อ ที่นี่ก็คือที่ที่น้อง เอ่อ กังฟูกับน้องสตองจะมาอยู่นะคะ คือที่บ้านของตาแมว อู้มีดอก คูณนะคะ มีดอกคูณอยู่หน้าบ้านด้วย สวยจังเลยนะคะ ดอกคูณสวยงามมากเลยนะคะ มีต้นมะขามหวานด้วยอยู่หน้าบ้าน แต่สวนมะขามของครูแมวก็อยู่ข้างนอก อาจจะมีด้วยนะคะ ยังเหลืออยู่ตอนนี้ก็ดอกคูณสวยมากเลย มีดอกคูณอยู่หน้าบ้านนะคะ ตรงนี้ เป็นบ้านของ ครูแมวนะคะ อันนี้ก็เป็นศาลา ศาลาพักร้อนนั่งเล่นนะคะ ในสวนหน้าบ้านเพิ่นก็ดอกไม้สวยๆเยอะเลยเนาะ อันนี้คือบ้านของครูแมวนะคะ บ้านของครูแมวกับครูปียา ซึ่งเราก็ มาฝากน้องสตรอง ไม่ใช่มาฝากหรอก เอามาให้เพื่อนเลยนะ เอามาให้น้องนะคะ แบ่งมา แบ่งมาให้น้อง เพราะว่ามันอยู่เยอะเกินไป ก็ มีปัญหาเนาะ อันนี้เพื่อนก็ขายของด้วยนะคะ ที่ อันนี้เป็นบ้านของ ครูแมวนะคะ เมื่อสักครู่นี้ตรงนั้นเป็นศาลาพักร้อนนะคะแต่ตอนนี้เป็นบ้านนะคะ แล้วก็เปิดให้ ขายของด้วย เดี๋ยวจะเข้าไป อ่า ไม่ได้มานานเพราะ ตายายก็ ไม่อยู่แล้วนะคะ คุณตาคุณยายก็ ก็ไม่อยู่แล้ว มีแต่ พี่น้องญาติพี่น้องที่อยู่ อันนี้คุณก็เปิด แต่ยังไม่ทัก แต่ยังไม่ทักพี่น้อง โห ร้านค้า เค้กแอน แคม เค้กแอนแคมนี่ก็เป็นชื่อของลูก ของครูแมว <laughs> แต่ยังไม่ทักทายพี่น้อง อันนี้เพิ่นกั้นห้องเป็น ร้านค้าขายของชำเนาะ อันนี้คือบ้านของครูแมวเนาะ โอ้ มายามใดป้ามาสอนออนซ่อนแต่เสาใหม่เพิ่นนี่แล้ว เสาไม้นี่เป็นเสาจริงๆนะคะ เป็นเสาที่ เป็นไม้ทั้งต้นเลยนะคะ ก็หาไม่หาไม่ยากแถวนี้อยู่ที่นาของเพื่อนก็เต็มนะคะ มีต้นไม้ใหญ่ๆแบบนี้เต็มนะคะ ที่บ้านของนาของครูแมว อืม อันนี้ในบ้านเราไม่ได้เปิดเข้าไปในบ้านเราอยู่หน้าบ้านอยู่นะคะ ตอนนี้ป้าเปียก ไม่ได้เปิดเข้าไปในบ้านเนาะ ก็ ถ่าย ให้ดูบรรยากาศนะคะ ที่นี่ถ่ายให้ดูบรรยากาศว่าที่นี่แหละที่น้องกังฟูแล้วก็น้องสตองจะมาอยู่ที่นี่นะคะ โอ้ป้าดีใจมากเลยที่ครูแมวครูปิยาเพื่อนรับน้องมาอยู่ด้วยให้ เพราะว่าจะไปให้ใครไปที่ไหนยายก็คิดถึงเป็นห่วงสงสารนะคะ ก็เลย ยังไม่ได้เอาให้ใครเลย แล้วก็พี่น้องเราก็ ว่าหมามันโตแล้วด้วยบางคนเขาก็ยังเขาก็ไม่อยากจะ อ่ากลัวนะเขากลัวมันโตแล้ว กลัวทำเป็นอันตรายก็ไม่มี ไม่ค่อยมีใครอยากจะ อ่า อันนี้ก็บริเวณรอบนอกบ้านเนาะไม่ได้เข้าไปในตัวบ้าน อืม แต่ป้าอาจจะไม่เข้าไปด้วยนะ อยู่ข้างนอก อ่า อันนี้ก็คือ นี่แล้วก็เชื่อมออกมาตรงนี้จากตัวบ้านเหมือนคล้ายๆ ที่บ้านของป้านะคะ จากออกจากตัวบ้านมาเพื่อนก็มีศาลาพักร้อนเล่นอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็บ้านหลัง ตรงข้ามไปตรงนั้นเมื่อก่อนนี้ก็เป็นของเพื่อนต้องขายนะคะ มันเยอะไป ปุ๊บนี่ก็คือ อึ๊บ ตอนนี้ก็มีน้ำมีน้ำตกมีแอ่งน้ำอะไร น้ำพุอะไรแบบนี้เล่นบริบทก็คล้ายๆที่นู่นน้องๆน้องสตองกับน้องกังฟูคงจะคุ้นชินไม่ยากนะคะ โอ้มีภูโตมีน้องหมาที่ห้าปีแล้ว มีน้องหมาที่ห้าปีแล้วนะคะ ที่ อยู่ตรงนี้ นะ อ่าตอนนี้ก็ ป้าเปิดประตูออกตรงนี้เอาเข้าเดี๋ยวเผื่อน้องออกไป เออไปไหนไปไหนครับ สตองจะตองหืม สตอง มีน้ำตกมีอิหยังเพิ่นมักไปกินน้ำยามยามน้ำตกเพิ่นก็สิคุ้นชินกับบรรยากาศแบบนี้อยู่ดอก เอ๊ะบักละนั่นเห็นไก่เขา <laughs> อย่านะอันนี้ สตอง ตอนแรกก็มัดเพิ่นไว้ก่อนก็ได้ โอ้เพิ่นไปฝากลักไว้หม้องหันหม้องนี้นี่แสดงว่านี่เด้เนาะ เหี่ยวดูขนาดเลยวะ ฮะสตอง <laughs> ไปฝากลักไว้หม้องหันหม้องนี้ติลูกฝากกินฝากหยังไว้แน่แน่แน่อยากออกไปอยู่กับตาแมว อยู่กับตาแมวเนาะ พอบ่เพ่แว่ไรอย่าพ่อบ่แพ่แว่ อืม อุ้ยอ่อนซ้อนต้นไม้เพิ่นนี่เนี่ยเห็นวะ <laughs> ทักทายแล้วเด้ทักทายแล้ว
สตอง
เออ
จะ
อ่า
เออเออเออกวาง
ต้องพุ่นอ่ะควดควดควดอยากออกไป
ไป
บ่อยู่นี่ก็อยู่
นี่
ในแต่ในก็ประตูคือกันน่ะ
<laughs> ตอนนี้
อ้ายสตอง
น้องจะอยู่ไหนจะตองจะอยู่ไหนครับ ไหนเอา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 
มาหยังปล่อยหยัง
ระวังนะกังฟู <laughs>
สู้
กังฟู เออ ฝากลากไว้น้ำตกนี่ยังใส่ได้บ่ครูแมว
หัวเลยบ่ เปิด
เออ
อ่างมันหัว
อ่างหัวเฮาก็จังว่าจะบ่ได้ซ่อมหลายเทื่อบริบทตรงนี้เมื่อก่อนเป็นน้ำตกเนาะอู้ยอ่อนซ้อนอันนี้แต่ครูแมว
สิไปใส่สิไปใส่
มันมีหมองบีติ <laughs> มันมีหมองบีติชายผ้าสีดานั่น
ไปหยังไป ไปหยัง
คือเป็นตาอ่อนซ้อนคักแท้เนาะบาดนี้ เอ้ย
เดี๋ยวนี้มันมีหมอง
ฮะ
เขาเพาะขายอยู่
ที่ที่ เออ
ไกลๆ
แพงบ่ อยู่อยู่ไกลบ่ครูแมวแพงบ่
เออใครอยู่ได้ยินเสียงคนเธอก็บ่อันนี้อยู่
อยู่ ก่อนอยู่แถวโรงเรียนดงประดิษฐ์
โรงประดิษฐ์นี่นี่ชายผ้าสีดาเพิ่นเพาะขายอยู่ซั่นเดียวนี่
โอ้ เจ้
ชายผ้าสีดานั่น
นั่นบ่
เออ
อันนี้
อยากได้อยู่
ของเรามันเหลือแต่อันนี้
เออ นั่นแหละตอนนี้ชายผ้าสีดาสวยมากเลย อันนี้คือชายผ้าสีดาเนาะสวยมากเลยแต่ไม่เป็นไรไม่ยากครูแมวบอกว่ามันมีที่เพาะขายแล้วเมื่อก่อนหายากมากเลย แต่ถ้ามีที่เขาเพาะขายนี่ก็คือไม่ยากเลยโอ้แต่ของเพื่อนมันชุ่มชื่นจริงๆนะ เนี่ยที่ของครูแมวตรงนี้น้ำตกมันมันรั่วนะคะแต่ว่าของเพื่อนก็ยังชุ่มชื่นนะบรรยากาศมันดูชุ่มชื่นมากเลยมันก็เลย อืม
เอ๊ะ
สวยเนาะเนี่ยพอรดน้ำแล้วมันก็จะสวยเลย ชุ่มชื่นนะคะก็มี
คือเป็นหยัง
เมื่อก่อนนี้แต่งตอนแรกๆก็สวยมากเลยนะที่นี่แต่ตอนนี้มันก็ อายุมันก็นานแล้วนะคะเนี่ยแต่ว่ามันก็ยังมีบริบทที่ชุ่มชื่นอยู่นะคะสำหรับ อ่า โบคิสลาเฮาเนี่ยนึงก็ฮกเอาฮกเอา
ลงมานอนสิเฮาลงมานอนสิ ลงมาสิเออลงมาตารางเออ
นี่ของครูแมวนี่เป็นไม้ทั้งนั้นเลยนะคะเป็นไม้ แต่งเอาไว้ดูตอนแรกสวยงามมากเลยที่ทำเสร็จใหม่ๆเนาะ
เออเห็น เอาเอาเอาเฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง กังฟูเฮ็ดหยังกังฟู
นี่เห็นว่าเพิ่นเอา <laughs> หอยมาประดับประดาไว้เพิ่น
กังฟู หอย เบิ่งเบิ่งกังฟูเฮ็ดหยังอะ
กังฟู
ทำอะไรครับ
ทำอะไรลูกหืมกังฟูโอ้ย
เห็นเขาเจ้าเก็บหมากอันนี้เป็นกระสอบกระสอบนะเขาเจ้าเอาไปเฮ็ดอิหยัง
นี่แหละ โอ้กัน
ดอกคูณ
กังฟู เป็นไงลูกหึ บ้านหลังใหม่ สวยงามชุ่มชื่น นาเลนนาเลนเด้อ น่าวิ่งเล่นอยู่เด้อ แต่ว่าอย่าออกไปถนนเด้อ <laughs> อยู่ใกล้ถนนมากเหมือนกันนะคะ โอ้โห ต้นไม้ครูแมวก็นานาชนิดเหมือนกันเด้อ ตอนนี้มันดูรกๆแต่มันก็สวยอยู่เนาะ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดไข่ก็น้ำภูขาอยู่ โอ้โห นี่ เปลือกหอยมาวางไว้แบบนี้ก็ยังสวยเลย ไม่มีเด็กเล่นมันก็อยู่ได้อะเนาะ แต่น้องหมานี่มา ทำนี่จะอยู่สวยงามแบบนี้ให้ไหมเนาะ <laughs> อ่า ที่นี่ก็ตอนแรกแต่งตรงนี้สวยมากเลยนะที่ทำเสร็จใหม่ๆ ศาลานี้ แต่ตอนนี้มันก็รกๆอะเนาะ ก็จะไม่มีคนดูแลเหมือนกันแหละนะคะ แต่ว่ามันก็สวยงามสำหรับมานั่งเล่น มานั่งเล่นนั่งพักผ่อนก็เย็นสบายเย็นชุ่มฉ่ำนะคะ เพราะว่าอยู่ในบ้านตลอดก็คงจะไม่ไหวอะเนาะ เออ อันนี้ก็หลายปีแล้วนะคะที่ทำ น้ำตกตรงนี้ก็เมื่อก่อนนี้ชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำเปิดน้ำตก แต่ตอนนี้เพิ่นบอกว่าอ่างรั่ว ก็คงเหมือนของป้าเปียกรั่ว แล้วก็ โอ้ ท่าทางเพิ่นแต่งไว้จะซ่อมยากด้วยนะเนี่ย อันนี้ แต่ของป้านี่ก็รื้อใหม่ซ่อมเป็นเหมือนไอ้นั่น แต่ว่าก็ล้างไม่ไหวอะคราวนี้ ลึกเกินไปนะคะ ตอนแรกก็ทำบริบทเป็นป่าๆเหมือนกัน แต่ตอนนี้เอาปูนมาก่อ เอากระเบื้องมาปูแล้วก็เปลี่ยนไปเลย ของป้าเป็นร่วมสมัยเนาะ ข้างหลังก็เป็นน้ำตกหิน ยังรักษาความเป็นป่าๆเอาไว้อยู่ แล้วข้างหน้าก็ไปเป็นเป็นอ่างทันสมัยซะงั้น โอ้โห นะ ตอนนี้ก็ นี่ โอ้ อ่อนซ้อนต้นไม้ครูแมวมีต่างๆงามๆของเพิ่น อันนี้เฟิร์น กอใหญ่มากเลย ของเฮาก็อยู่รอหน้าประตู บ่เอา บ่ได้เอามาใส่หม้องอันซุ่มๆให้มันใหญ่งามคือเพิ่นแบบนี้จักเทื่อ นี่ เฟิร์นใหญ่ โอ้ ข้างบนก็มีเฟิร์น เฟิร์นถ้ารดน้ำดีๆก็จะออกยอด แต่ของเราไม่ค่อยได้รดมันก็เลยแห้งตายไปก็มีต้นติ้วหน้าบ้านของเรา อันนี้ก็ พาน้องมาส่งนะคะ ป้าก็ชม ดอกไม้ชมสวน อู้ ชายผ้าสีดาของครูแมวนี่ตะออนซอนหลายเด้อ หนูอยู่บนคูนก็มีนะคะ อยู่บนต้นคูนก็มี จะอยู่หลายๆที่ เพราะว่าเพื่อนมี นี่ชายผ้าสีดานะคะ เพราะว่าของครูแมวนี้เพิ่นบริบทชุ่มชื่นเนาะ มันมี เหมือนมีน้ำ เหมือนมีน้ำอยู่ หลายๆที่เนาะ ถ้ามีน้ำมันก็ชุ่มชื่นแหละ ดอกคูณ มีดอกคูณ โอ้ ของเพื่อนมันไม่ได้อยู่ใกล้สายไฟมันก็เลยใหญ่โตได้เนาะ สามารถโตได้อยู่หน้าบ้าน แต่เพื่อนก็ตัดไว้เหมือนกันแหละ มีการตัด กิ่งไว้เหมือนกัน แต่มันก็ยังเหลือเยอะอยู่เป็นต้นใหญ่ พอได้ชมเชยดีอยู่นะ อันนี้ เออ เดี๋ยวป้าพาชมไปเรื่อยๆนะคะ